สวัสดีครับ ผมบัณฑิต คำสีเมืองนะครับ สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 920 ค่ายปักธงชัยนะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง กับระเบิดทุ่นระเบิดเนี่ยครับ เรื่องกับระเบิดทุ่นระเบิดนะครับ เมื่อในอดีตสมัยที่ผมยังรบกับ ฝ่ายตรงข้ามอยู่ไม่ว่าจะเป็น ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับหรือว่า รบกับทหารลาวรบกับทหารเวียดนามหรือรบกับ ชายแดนด้านกัมพูชาและไทยอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีการวาง กับระเบิดกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรบกับ ผู้ก่อการร้าย ทางอีสานใต้ เขตงาน207 205 207นะครับ ในเขตอำเภอเสิงสางประคำละหารทรายเขตนี้นะครับ เขตตาพระยาเขตนาดีกบินนะครับ ก็จะมีการวาง ฝ่ายตรงข้ามนะครับก็จะมีการวางระเบิด นะครับ ก็เป็นการทุ่นแรงสำหรับที่ทหารจะบุกเข้าไป โจมตีฐานปฏิบัติการของเขานะครับนะ ซึ่งระเบิดนี้มีความสำคัญมากครับในสนามรบเพราะว่า จากการที่คาดคะเนนะครับคาดคะเนกับ โดยเฉพาะทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับไม่เกี่ยวกับที่อื่นนะครับ อัตราการสูญเสีย พิการทุพพลภาพนะครับ น่าจะอยู่ประเมินว่าอยู่ประมาณสัก 70-80% นะครับอัตราการเหยียบระเบิดนะครับ อัตราการเหยียบกับระเบิดอัตราการเตะกับระเบิดเหยียบทุ่นระเบิดนะครับอัตราก็จะอยู่ประมาณ 70% ถึง 80% ทีเดียวนะครับนั้นสำหรับอัตราของทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับ เวลาขึ้นปฏิบัติงานนะครับโดยภาพรวมนะครับนะจะมีการสูญเสีย เกี่ยวกับระเบิดมากที่สุดเลยนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องต่างๆเช่นเรื่องปะทะกันยิงกันเงี้ยกับ อีก 20% ก็จะเป็นการปะทะกับฝ่ายตรงข้ามผู้ก่อการร้ายอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่การเหยียบระเบิดสูญเสียในด้านนี้มันมากมายมหาศาลได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับนะ นั้นทหารที่ เข้าไปฝึกในค่ายปักธงชัยครับ จะต้องได้รับการ ฝึกฝนในเรื่องการกู้กับระเบิดและดักกับระเบิดเป็นอย่างดีนะครับจนชำนาญแต่ถ้าฝึกจบออกมาแล้วนะครับ ถ้าใคร คิดว่า กับระเบิดมันไม่มีเจ้าของครับมันสามารถที่จะ เกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลากับเจ้าของที่ถือมันไปนะครับนะเพราะเรื่องราวดังกล่าวนี้มันก็มีในเหตุการณ์ของร้อยผมเหมือนกันแล้วก็มีในเหตุการณ์ของร้อยอื่นๆด้วยมือระเบิดก็ ตายเพราะระเบิดของตัวเองเพราะมันผิดพลาดนิดเดียวไม่ได้เรื่องของระเบิดนะครับนะจะผิดพลาดไม่ได้เลยนะครับเสี้ยววินาทีเดียวนี่ไม่ได้เลยครับฉะนั้นไอ้คนที่ไปวางกับระเบิดกู้กับระเบิดเนี่ย อัตราเสี่ยงก็มีสูงเหมือนกันนะครับที่จะพลาดครับ ที่จะพลาด ฉะนั้นพวกนี้จึงมีความชำนาญครับ ความรอบรู้ในเรื่องของกับระเบิดเป็นอย่างดีความชำนาญในการดักในการกู้นะครับ ชำนาญในการกู้มาแล้วเก็บไว้ยังไงยังไงนี่ครับต้องมีความรอบคอบนะครับ เราเวลาไปดักนี่ก็ต้องจำได้ด้วยว่าตัวเองดักไว้ตรงไหนตรงไหนเงี้ยนะจะต้องไปกู้มาตอนเช้าก็จะต้องไปกู้มาเพื่อจะนำเอาไปใช้งานใหม่นะครับ นั้นทหารพรานค่ายปักที่ไปรบมาครับ แต่ที่ไปรบมาทั้ง หลายกองทัพภาคนะครับกองทัพภาคที่3รู้สึกว่าจะไม่มีการใช้ระเบิดนะที่ผมไปนะ ที่ผมไปปราบปรามกองกำลังขุนสาช่วงเวลานั้นนะครับเพราะว่า ทำไมเขาถึงไม่มีการวางระเบิด เพราะว่าเขตบริเวณนั้นมันเป็นรอยต่อระหว่างไทยกับพม่าหรือไทยกับเมียนมา ทีนี้มันมีชาวเขาอยู่ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งพม่าด้วยฝั่งไทยด้วยแล้วก็ ชนกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นอีก้ออาคากะเหรี่ยงลีซอมูเซอร์นะมูเซอร์ดำมูเซอร์แดงกินห่อไทยใหญ่อะไรประมาณนี้เขาก็จะ ไปมาหาสู่พี่น้องกันนะครับเขาก็จะเดินข้ามมันจะเป็นทางเล็กๆของคนเดินนะครับตามไหล่เขามั่งบนเขามั่งตามตีนเขามั่ง มันเป็นทางของคนเดินตลอดทีนี้ สมัยก่อนมันจึงไม่มีการที่จะเอาระเบิดไปวางครับถ้าวางแล้วคนที่จะเหยียบก็คือชาวบ้าน หรือชาวเขาหรือชาวบ้านที่สัญจรไปมาในบริเวณเขตนั้นซึ่งเขาเป็น เครือญาติกันเขาก็ ทำมาค้าขายกันมั่งเอาหมูไปแลกไก่เอาไก่ไปแลกหมูอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาใบชาไปขายตลาดมั่งประมาณนี้เดินมาหินแตกมั่งประมาณนี้มันจึงไม่มีการวางกับระเบิดถ้าวางก็คือว่าชาวบ้านจะไปเหยียบเอาเองนะฮะ คือชาวบ้านจะตายเยอะเลยถ้าวาง บริเวณเขตนั้นจึงไม่มีเรากับระเบิดที่จะวางแต่ถามว่าเวลาเราไปเราเอาไปด้วยไหมระเบิด เอาไปครับครับเราเอาไปครับเอาไปทีนี้เวลาเรานอนคืนมาปุ๊บเรานอนเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรานอนเป็นวงกลม เราหาพื้นที่จะนอนเป็นวงกลมได้ เราก็จะดักไม่กี่ลูกหรอกครับส่วนใหญ่จะเป็นเคโมมากกว่าดักกับ ระเบิดเล็กเราจะไม่ค่อยดักนะครับอย่าง M Store หรือ M14 เนี่ยเขาเรียกว่า M14 หรือพวกผมเรียกว่า M Store นะฮะ มันเป็นเขาเรียก กับระเบิดทำลายทุ่นบุคคลแบบใครเหยียบก็คนนั้นซวยไปขาขาดไปนะครับ แต่จะไม่ค่อยวางลูกสองลูกแค่นั้นเองวาง หัวฐานทางออกทางเข้าของฐานนั่นนะพูดง่าย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกบกระโดด เป็น6A1 ซึ่งมันเป็นของสหรัฐอเมริกามันมีความรุนแรงมากกว่าของจีนแดงนะครับ กบกระโดดนะฮะ มีความรุนแรงมากกว่ากันเลยและหนักกว่ากันมากเลยนะครับแล้วก็เราก็จะวางจอโค้งหรือว่า ผมก็ลืมชื่อแล้วแหละครับมันจะมีอยู่ จอโค้งๆเหมือนทีวีเรานะครับมันจะมีอยู่7เคโมครับเราก็จะวางเคโมครับวางเคโมในเคโมนั้นมันเป็นจอครับเหมือนจอทีวีเราแต่มันจะโค้งหน่อยครับ ในนั้นเขาจะบรรจุลูกปลายอยู่ประมาณ750ลูกในนั้นน่ะในเคโมลูกนั้นน่ะนะครับเราจะดึงสายมาหาเราสำหรับกดเวลามีข้าศึกเข้ามานะครับ พอเช้ามาเราก็จะกู้นะกู้เสร็จแล้วเราก็เอาไปด้วยครับเวลาเรานอนแล้วก็ จะทำอย่างนั้นตลอดนอกจากพื้นที่มันไม่ให้จริงๆว่า เราไม่สามารถนอนเป็นวงกลมได้อย่างเงี้ยเราจะต้องแยกกันนอนตรงนี้ชุดหนึ่งตรงนี้สองชุดตรงนี้สามชุดอย่างเงี้ยกระจายกันไปเงี้ย ลักษณะนั้นเราก็ จะวางหัววางท้ายเหมือนกันตรงกลางไม่ต้องวางหรืออาจจะวางก็ได้ก็ต้องมีการสื่อสารกันให้รู้เรื่องครับเผื่อคนเข้าคนออกกลางเวลากลางคืนเนี่ยนะฮะไปขี้ไปเยี่ยวต้องมีสัญญาณผ่านอะไรประมาณนี้ครับในความปลอดภัยของกองร้อยเวลาเราขึ้นสนามเนี่ยนะครับดังนั้นลงภาคใต้ครับ ก็มีการสูญเสียเรื่องการเหยียบกับระเบิดกันเยอะมากครับโดยเฉพาะที่ยะลาก็พวกผมก็ไปสูญเสียนั่นหลายคนนะครับในการเหยียบกับระเบิดโดยโจรจีนคอมมิวนิสต์นะครับจนต้องยอมรับเขานะโจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาวางระเบิดได้แน่นอนมากครับ โดยเฉพาะระเบิดแสวงเครื่องนะครับ ส่วนผอ.ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับช่วงที่ผม ไปนโยบาย 66/23 66/15 เมื่อปี 2025 นะฮะอยู่ด้วยการใต้เดือน9กับ11นะครับนั่นการระเบิดก็ มีมากมายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหมายความว่าระเบิดที่มากมายจริงๆนะที่ผมเคยประสบพบเจอมานะครับตั้งแต่เป็นทหารแล้วออกรบมาเนี่ย คงจะเป็นที่ช่องบกน้ำยืนนะครับ แต่ก็ไม่แน่ว่าช่องบกน้ำยืนจะมีมากกว่าแถบแนวชายแดนเรามากหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมมั่นใจว่าตรงนี้มีมากมายนะครับ ว่าเคยไม่รู้ใครไปจุดไฟเผาป่านะครับตอนหน้าแล้งอ่ะมันเริ่มทีนี้ไฟไหม้ไปไหม้เอาไอ้อันนี้มันอ่ะ ไปไหม้เอาระเบิดไปไหม้เอาสายเตะสะดุดมันก็เอาระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มตลอดเวลาเลยทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะครับ ขนาดนั้นยังไม่หมดนะครับขนาดไฟไหม้ไปแล้วยังมีทหารไปเหยียบอีกก็มีที่มันหลงเหลือจากการไหม้ระเบิดนะครับระเบิดไม่ใช่น้อยๆตามแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยครับส่วนไทยกับลาวก็มีมั่งนะครับมีป่าปลายมั่งระเบิดที่ยังอาจจะมีหลงเหลืออยู่ครับแต่ก็คงไม่มากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ระเบิดจริงๆอ่ะที่หลงเหลืออยู่ในเขตประเทศลาวประเทศเขมร ประเทศไทยเนี่ยนะครับผมว่ามีจำนวน เป็นสิบสิบล้านลูกที่ยังไม่ได้กู้ขึ้นมาครับ ของลาวก็ตั้งแต่สมัยที่เวียดนามเขาตีลาวสมัยโน้นที่วางกับระเบิดกันไว้หรือว่าสหรัฐ เอา นำเครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะครับมันก็ไม่ระเบิดก็มีนะครับมันก็อยู่ในตามป่าตามเขาน่ะบางคนเขาหาไม่เจอนะครับนะแล้วระเบิดที่ระวางฝังทิ้งไว้ระหว่างช่วงสงครามร่มเกล้ามันก็จะหลงเหลืออยู่แต่สงครามกับทหารกับไทยกับเวียดนามนี่โอ้โหผมว่าตลอดแนวชายแดนเราเนี่ย มีแต่กับระเบิดทั้งนั้นเลยนะครับก็ได้ยินข่าวว่าชาวบ้านก็ไปเหยียบกันเรื่อยนะครับเช่นไปหาเห็ดมั่งไปหาของป่ามั่ง หรือจะไปหาอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไปพลาดเหยียบกับระเบิดนี่ก็ที่ออกข่าวก็ได้ยินที่ไม่ออกข่าวก็มีครับที่ออกข่าวก็มีไม่ออกข่าวก็มีฉะนั้นในเรื่องของกับระเบิดเนี่ยมันจึงเป็นอันตรายต่อคนที่อยู่ตามแนวชายแดนพูดง่ายหรือต่อทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตะเข็บแนวชายแดนครับแต่ทหารเขาจะรู้ดีว่าตรงนี้มีกับระเบิด ตรงนี้ไม่มีเขาจะรู้เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่มานานครับแต่ชาวบ้านเราบางครั้งก็ผิดพลาดได้เช่นไปหาของป่าอะไรประมาณนี้ก็สรุปแล้วว่า ทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ย นะฮะ สูญเสียในการเหยียบระเบิดเนี่ย จำนวน 70-80% เลยทีเดียวนะครับนะนั่นเขาก็มีการมาตั้งนะครับทีนี้ก็มาตั้งเขาเรียกว่าย่อศูนย์ย่อส่วนมาจากเขาค้อครับมาตั้งเป็นสนามทุ่นระเบิดนะอยู่ในค่ายปักธงชัยเลยนะครับ อยู่ระหว่างส่วนการฝึกและศึกษาและก็ทกยร่วม12ครับมันอยู่ระหว่างกันครับมันจะมี คลองน้ำกั้นอยู่แล้วลึกเข้าไปข้างในคือเขาจะไม่ให้ใครเข้าไปนะฮะเขาจะเขียนว่าสนามทุ่นระเบิดคือใครไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเลยไม่สามารถจะเข้าไปตรงนั้นได้เพราะเขาเอาของจริงดักไว้เลย แล้วก็เวลานักเรียนไปเรียนพวก นักเรียนทหารพรานหรือว่านักเรียนเจ้าที่โครงเนี่ยเขาก็ ให้มาดูงานในตรงนั้นเลยดูของจริงดูอะไรจริงหมดเลยว่าเขาดักกันยังไงทำไงมั่งอะไรมั่งเวลากู้ไงอย่างเงี้ย นะเราจะทำให้เห็น เป็นรูปธรรมจนเข้าใจชัดจนเข้าใจในการที่ว่าถ้าตัวเองจะลงมือดักจะทำไง จะสามารถดักได้ไหม จนมีความมั่นใจสอนจนมีความมั่นใจแล้วก็ เอาไปปฏิบัติใน ภารกิจใน สนามครับในสนามรบหรือตามตะเข็บแนวชายแดนเงี้ยนะ บางครั้งก็ต้องวางระเบิดไว้หน้าฐานนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเรื่องราวของกับระเบิดซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนทั้งโลกนี่เหยียบกับระเบิดขาขาดจะมีจำนวน กี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้นะฮะนะ เพราะสงครามทุกวันนี้มันก็ พูดง่ายๆว่ามันก็ เกิดไปแทบทุกหย่อมหญ้านะครับนะสังเกตดูดีๆนะครับ มันเป็นลักษณะคล้ายๆสงครามเย็นนะผมว่านะ อย่างรัสเซียกับยูเครนก็รบกันยังไม่สิ้นสุดเลย อย่างทางฝากฝั่งเราก็ยังหึ่มๆใส่กันนะครับ ทางแอฟริกาก็มีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะครับ ในกลุ่มชาติพันธุ์ของเขานั่นแหละนะครับ นั่นแหละสงครามก็ มันไม่มีวันสงบหรอกครับนะฮะ แล้วก็ คนที่ซวยที่สุดคือ คนที่ไม่รู้เรื่องคือประชาชนคนธรรมดาตาดำๆอย่างเราเนี่ยอย่างมีการระเบิดทั่วนี้ก็ยังไม่ได้กู้เลยกู้แล้วแต่กู้มันไม่หมดมันยังเหลือเยอะอยู่นะครับฉะนั้น ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเรื่องของกับระเบิดเนี่ยมันมีอันตรายมากมายขนาดไหนนะครับ กับระเบิดขอพูดอีกนิดหนึ่งนะครับมันกับระเบิดของเราเนี่ยมันอย่างของพวกผมก็จะใช้ประเภทว่า M14 นะครับกับM14 หรือ M Store แล้วก็เป็น M6A1 นะครับเป็นของสหรัฐอเมริกาทั้งสองอย่างเลยนะครับแล้วพวกผมจะมีอยู่ใช้แค่นี้แล้ว ก็จะเป็น เคโมแค่นั้นเองนะฮะที่ระเบิดที่หลักๆของเราที่เรามีอยู่แต่ไม่เกี่ยวกับระเบิดปาระเบิดเฟี้ยงนะครับระเบิดปาระเบิดเฟี้ยงก็คือเป็น M26 นะครับเป็น M6 เป็น M67 อย่างนี้นะ นั่นคือระเบิดเฟี้ยงระเบิดปาแต่ว่าเอาพวกนี้ก็ไปแสวงเครื่องได้เหมือนกันนะครับนั่นคือระเบิดเฟี้ยงระเบิดปานะครับแล้วก็จะเป็นของฝ่ายเวียดนามฝ่ายสหภาพโซเวียตฝ่ายจีนก็จะแตกต่างออกไปนิดหนึ่งคือผมไม่รู้ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับเขายังมีชื่ออยู่แต่ว่าเราจะเรียก ที่เราเข้าใจกันทหารที่เราเรียกกันนะครับมันก็จะมี ตลับยามองมันคล้ายๆตลับยามองครับ ใหญ่กว่าตลับยามองนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นทุ่นระเบิดที่ทำลายส่วนบุคคลเวลาเราไปเหยียบปุ๊บมันจะเกิดแรงเขาเรียกว่าแรงอัดอย่างมหาศาลอ่ะพุ่งขึ้นมาหาเรามันก็ แรงอัดแล้วมันก็จะตัดขาเราขาดไปเลยนะครับ แล้วก็ ระเบิดปิ่นโตมันก็มีชื่อมันอยู่อีกแหละปิ่นโตแต่ว่า มันจะเป็นลักษณะเหมือนเถาปิ่นโตเข้าใจไหมฮะ เถาปิ่นโตเถาเดียวนะไม่ใช่สี่เถาที่เรายัดกันลงไปนะเรายกขึ้นมาเถาเดียวนะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะแต่มันจะ อาจจะกว้างกว่าหรือว่าแต่มันเตี้ยกว่าอยู่แล้วแหละเตี้ยกว่าเถาปิ่นโตอยู่แล้วแหละนะฮะมันจะเป็นลักษณะสีแดงๆอะไรผมก็ลืมๆแล้วแหละนะฮะอันนี้ก็เป็น กับระเบิด หรือทุ่นระเบิดทำลายส่วนบุคคลเหมือนกันนะครับต่อมาก็จะเป็นโลงผีครับ ลักษณะเหมือนโลงผีเราเลย อันนี้มันก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำลายไงในโรงผีนะวันนั้นผมก็ไปคุยกับหัวหน้าอยู่แค่ก็เอามาให้ดูอยู่เอาภาพเพิ่มมาให้ดู ที่ฐานมันตะตูมอ่ะนะส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ออกไปลาดตระเวนเขาเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยเห็นไอ้ เขาเรียกว่าโรงผีอะระเบิดอะมันน่าจะเป็นระเบิดเตะแล้วไปมีสายสะดุดนะผมว่านะไม่ใช่ระเบิดเหยียบแน่นอนน่าจะเป็นมีเพื่อนผมถามมาหลายคนแล้วว่ามันโรงผีเป็นไงคุณบัณฑิตบอก ผมก็ แต่พวกอื่นเขาเห็นหมดอะโรงผีมันอยู่ข้างฐานผมเยอะแยะไปนะแต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับระเบิดเท่าไหร่ไงถ้าไม่นั้นจริงๆผมก็ไม่ค่อยไปสนใจเขาบอกว่านี่ระเบิดโรงผีดีกว่าผมก็เดินเฉยไม่เข้าไปดูผมก็เลยไม่รู้ว่าลักษณะมันเป็นยังไงแต่เห็นภาพถ่ายมาแล้วแหละมันเป็นเหมือนลักษณะโรงผีนะครับต่อจากนั้นก็เป็นฝักข้าวโพดนะครับ มันจะเหมือนฝักข้าวโพดหมดเลยครับเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเหมือนฝักข้าวโพดนะเวลาเราต้มสุกแล้วเราปอกเปลือกข้าวโพดออกมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่เขาเรียกว่าฝักข้าวโพดก็จะเท่าแขนผมเนี่ยความยาวก็จะประมาณตั้ง คืบกว่าๆนี่แหละความสูงมันนะความสูงความยาวนะ ความกลมก็จะประมาณโอ้ เส้นผ่าศูนย์กลางไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะไม่อยากเดาเท่าไหร่นะครับ นะต่อมาก็จะเป็นกบกระโดด มันจะมีลูกสีเขียวแต่จะเขียวไม่เหมือนกับของสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาจะเขียวเข้มมาก อันนี้ออกเขียวไปทางแบบใบตองกล้วยอ่อนอะไรประมาณเนี้ยนะ ที่ผม โดนอยู่เกือบโดนเกือบตายอยู่ที่น้ำยืนนะครับ แล้วก็อยู่ที่น้ำยืนคู่เลยครับ ที่หนึ่งอยู่บ้านโนนแสงเพชรนั่นก็กบกระโดดแต่ที่โนนแสงเพชรมันลูกใหญ่กว่าไอ้ที่อยู่น้ำยืนอันนั้นก็แตกกลางวงเล่าไม่ใช่พูดผิด แตกกลางวงข้าวเลยกำลังกินข้าวกันอยู่เนี่ยตอนเย็นๆกำลังกินข้าวกันอยู่หลังจากขุดพลอยมาน่ะเณรน้อยก็ จุดระเบิดใส่ กระดานไม้เอาผ้าเหลืองยัดน้ำมันก๊าซยัดมาเลยนะก็ระเบิดกลางวง <laughs> บาดเจ็บเป็นเจ้าของเครื่องตัดแขนไปนะครับ แล้วก็ที่ น้ำยืนเหมือนกันฮะที่ ผู้ประช้างนะฮะแล้วก็มีการวางระเบิดก็มีคุณชอบเขาไปเตะนะครับก็ปรากฏว่าคุณชอบก็เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บอีกประมาณ9คนน่ะคนที่10มาทีหลังน่าจะประมาณ10คนนะนั่นคือเรื่องราวของกับระเบิดของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งผมเองก็ จำชื่อของเขาไม่ได้เขามีชื่อของเขาอยู่แล้วแหละนะฮะอย่างของไทยผมก็จำได้อย่าง M16A1 เนี่ยเป็นกบกระโดด แต่มันอันตรายมากกว่าของจีนแดง อันตรายมากกว่ามากเลยนะฮะ มันลูกใหญ่หนัก หนักด้วย ลูกใหญ่ด้วย ครับระเบิดรัศมีระเบิดการรุนแรงมันกว้างไกลกว่าของจีนแดงพูดง่ายของสหรัฐอเมริกาแต่มันลูกใหญ่กว่ากัน นะครับนั่นก็คือกับระเบิดที่ยังเป็นมัจจุราชฝังอยู่กับใต้ดิน หรือวางอยู่บนดินก็ได้ถ้าท่านอันไหนเป็นสายเตะนะมันมีสายสะดุดนะ หรือวางอยู่ใต้ดินนั้นคือมัจจุราชที่เรามองไม่เห็นนะครับ ฉะนั้น คนที่อยู่ตามชายแดนเรื่องแล้วแต่นะทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องโปรดระมัดระวังในจุดนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบพระคุณเป็นอย่างยิ่งในคลิปนี้สวัสดีครับผม